ตาก็คิดว่ามันเยอะไปไหมอะมันเยอะไปไหมอะ เพราะว่า องุ่นของวารุตาค่ะ มีตัวอะไร มาแอบกินของเขา มาดูช่อนี้ค่ะ กำลังสวยมาก รอให้เขา เจอแดดอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะเริ่ม เก็บแล้วค่ะ ดูช่อนี้แบบ แต่งตึงแต่งตึง ช่อนี้ก็แต่งตึงแต่งตึงอุ้ยเต็มไปหมดเลยค่ะ ช่อนี้ก็เต็ม นี่มุมนี้ก็เต็ม มุมข้างซอกนู้นก็เต็ม เยอะมาก ดูช่อนี้ ดำสนิทสวยที่สุดเลยค่ะ ห้อยกันไปจนถึงไหนต่อถึงไหนกันเลยทีเดียวค่ะ ดูนี่นะคะ อุ๊ย ข้างในนู้นก็ช่อสวยมาก โอ้ย ปีนี้ วารุตาได้กินองุ่นแบบ ชื่นใจ กันเลยทีเดียวค่ะ อยากให้ดูช่อนี้ เต็ม ดกมาก ดกจริงๆเลยค่ะ ดูช่อเล็ก ให้ดูช่อนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ โอ้โห นี่คือองุ่นเขียวดูนี่นะคะ แบบช่อเขาสวยมาก สวยจริงๆ สวยมากโอ้ยดูช่อนี้ แบบแน่นเอียดทุกตารางนิ้วกันไปเลยทีเดียวค่ะ ดูช่อนี้น่ารักมาก สวยเยอะสุดๆ สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้จะมา อัปเดตแม่ย่าวารุตาเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ วารุตาไม่คิดว่าแม่ย่าจะเปลี่ยนแปลงไป ขนาดนี้ คือแม่ย่าเธอเป็น เขาเรียกว่ากินบำนาญนะคะ แล้วเธอก็ได้เงินบำนาญจากสามีเธอด้วย เนื่องด้วยว่าถ้าสามีตายเราก็สามารถได้เงิน จากบำนาญของสามีมาใช้ต่อมารวมกับเงินบำนาญของเรานะคะ แล้วแม่ย่าเมื่อภาพรวมทั้งหมดแม่ย่าก็มีเงินที่จะทำให้เธออยู่แบบสบายสบายโดยที่ไม่ต้องคิดมากนะคะ ไปจนถึงบั้นปลายชีวิตเลยค่ะ ไปจนถึงวันที่เธอสิ้นลมหายใจ แต่พอมาเมื่อสัปดาห์ก่อนวรุตาไปหาแม่ย่านะคะ ได้ยินคำนี้ตกใจมากๆ ไม่คิดว่าจะได้ยินจากคำของแม่ย่า เป็นไปได้ไง เธอบอกว่า ต่อไปนี้ฉันจะไม่ไปร้านอาหารแล้ว คือหมายความว่าเธอจะไม่ ไปทานอาหารที่ร้านอาหารอีกต่อไป เธอจะซื้อของมา รับประทานเองที่บ้านของเธอนะคะ คือปกติแล้วนะคะ เรื่องของการทานอาหารนอกบ้านเราจะไม่ค่อยไปทานกันสักเท่าไหร่ นั่นหมายถึงราคาค่าบริการที่เราต้องจ่ายเยอะ แล้วในสภาวะแบบนี้เราก็แทบจะบอกว่าไม่ค่อยได้ไป แต่สำหรับแม่ย่า เราแปลกใจตรงที่ว่าเธอไม่ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะเป็นแบบไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้น คือเงินของเธอเหลือมากพอที่จะใช้ได้อย่างสบายแล้วเธอก็อยู่ในช่วงบั้นปลายของชีวิต แต่เธอบอกว่าเธอจะไม่ไปร้านอาหารอีกต่อไป เนื่องด้วยว่าเธอว่าข้าวของแพงขึ้น จนเธอไม่อยากจะไปร้านอาหารอีกแล้ว คือหมายความว่าไม่ไปทานข้าวนอกบ้านอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเดือนไหนก็ตาม เธอบอกว่าเธอไม่ไปอีกแล้ว วรุตาก็ได้ฟังก็คือช็อก ทำไมถึงช็อก คือแม่ย่ามีเงิน เยอะมากพอในแต่ละเดือนที่เธอจะใช้เงินเพื่อที่ จะดูแลร่างกายของเธอ หรือเธออยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไปทานอาหารนอกบ้านบ้าง แล้ว คือเธอมีมากพอ แต่เธอกลับไม่อยากทำ เธออยากจะเก็บเงินในส่วนนั้นเอาไว้ในกระเป๋าของเธอเอง คือวรุตางงว่า คือคนเราบั้นปลายชีวิตแล้วนะคะ มันไม่รู้ว่า วันพรุ่งนี้เราจะมีอีกกี่พรุ่ง ฉะนั้นเมื่อมีโอกาสอยากจะทานอะไรที่เราทำไม่ได้ อยากจะทานร้านอาหารนั้นอยากจะทานอาหารนี้ ไปกันไหม คืออยากจะให้แกทำแบบนี้ในใจของวารุตานะคะ เหมือนอย่างเช่นเรื่องของเสื้อผ้าก็เช่นเดียวกัน เธอจะไม่ซื้อเสื้อผ้าเลย ทั้งที่เธออยากจะได้ เหมือนกับเธอเดินผ่านไอ้ห้องกระจกที่เขาเวลาเขาโชว์เสื้อผ้าสวยๆนะคะ เธอก็เห็นว่าโอ้ยสวยจังสวยจัง ถ้าวรุตาอยู่ด้วยก็จะยุบอกว่าซื้อสิสวยชอบ อยากได้ซื้อเลย ไม่เอาไม่เอาแพง แล้ว ถ้าเป็นแบบนี้วรุตาก็จะซื้อให้แกเลย ทำไมถึงซื้อให้ ทั้งที่เราก็ คือก็เรียกว่าอยู่ในสถานะที่แบบ ปานกลางไม่ได้มีอะไรที่เราจะฟุ้งเฟ้อมากมาย แต่ความที่แม่ย่าชอบ ถ้าเธอชอบ วรุตาก็จะซื้อให้ ถึงแม้ว่าจะแพงขนาดไหนก็ตาม เนื่องด้วยว่าแม่ย่าอายุ 86 ปีแล้วนะคะ เราอยากให้แกได้ใช้ชีวิตบั้นปลาย ที่มีความสุขมากที่สุด อยากได้ใส่เสื้อแบบไหน สีนี้สวย หูชอบ อยากได้ไหม ซื้อให้ เธออยากกินร้านอาหารไหนที่เธออยากจะกิน ไปเลย แพงขนาดไหนก็อยากจะจ่ายให้ เนื่องด้วยว่าเรามีความรู้สึกว่าบั้นปลายชีวิตแล้วอะ อยากให้แกได้ใช้ชีวิตที่มันแบบ เต็มที่ ไม่อยากให้แกต้องมากระมิดกระแหม่ แล้วกระมิดกระแหม่เงินไปไหนคะ นั่นก็คือให้กับลูก แล้วลูกแกแต่ละคนก็มีหน้าที่อาชีพ สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว แล้วในขณะที่แกก็แก่ลง วรุตาก็อยากให้เธอได้กิน ได้ใช้ ได้ทำในสิ่งที่เธอปรารถนา เพราะว่าในยามที่เธอป่วยนะคะ คือมันก็มีไม่เยอะที่ใครจะมาดูแลเธอได้ ทุกคนต่างก็วุ่นวายกับครอบครัวของตัวเอง ฉะนั้นในช่วงระหว่างที่เรายังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยากจะทำอะไรก็อยากให้เธอทำ อยากจะกินอะไรก็อยากให้แม่ย่ากิน แต่แม่ย่ากลับตาลปัตรคือ อยากจะกินก็ไม่อะ ไม่อะ มันแพง อยากจะซื้ออะไม่อะ มันแพง แล้วตอนที่ เราซื้อตั๋วกลับไปเมืองไทยนะคะ เราก็ต้องจองกันล่วงหน้า เธอก็บอกไว้นะคะว่าตั๋วประมาณขนาดนี้นะ ถ้าแพงกว่านี้ไม่นะ ต้องหาอะไรประมาณขนาดนี้ วรุตาก็เลยมีความรู้สึกว่าแม่ย่าเปลี่ยนไปเนาะ คือ ทำไม ถึงเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้ คืออยากให้แกได้มีชีวิตบั้นปลายที่มีความสุขเหมือนอย่างเรานั่งเครื่องบิน คนแก่อายุ 86 ปีก็อยากให้แกนั่งสบายเนาะ แม่ย่าซื้อตั๋วชั้น ธุรกิจเถอะ เธอจะได้ยืดแข้งยืดขาแบบสบายใจนะ เดินทางไกลๆก็อยากให้มีความสุข ไม่อะ มันแพง มันแพง แต่เธอก็มีกำลังมันซื้อไม่ใช่เหรอ แล้วเงินบำนาญของเธอทุกเดือนทุกเดือนก็เข้า ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตแบบไหน เธอก็ได้เงินเดือนของเธอทุกเดือน แล้ว ทำไมเธอไม่ใช้จ่ายกับความสุขบั้นปลายชีวิตของเธอ แล้วที่เงินที่เธอได้มาก็เป็นเงินจากการทำงานของเธอ แล้วเมื่อเธอสามีเธอตายไปเธอก็ได้ส่วนหนึ่งจากของเขาเหมือนกัน เมื่อรวมกันแล้วก็กลายเป็นเงิน ที่ทำให้เธอสบายได้ แล้วทำไมเธอถึงไม่ทำ เธอบอกว่าไม่เอา เสียดายเงิน มันแพง เอ้า แล้วเงินที่เหลือจากที่ไม่ใช้อ่ะ เอาไปไหน รู้ไหมคะ ให้ลูก พอเงินในบัญชีเยอะมาก เธอก็ไปถอน แล้วก็เรียกลูกๆมา นี่ลูกแม่มีเงินเหลือแม่ใช้ไม่หมดในบัญชี แม่ก็เลยมาแบ่งให้กับลูกๆ ให้ลูกๆนำไปใช้ รู้สึกปลื้มไหมคะ ถ้ามีแม่ย่าแบบนี้ คือแกบอกว่า แกอยากจะให้ลูกตอนที่มือยังอุ่น คือให้อย่างตอนที่แม่ย่ายังมีชีวิตอยู่ วรุตาคิดว่ามันก็ใช่นะคะ แต่ในฐานะที่เรา บั้นปลายชีวิตแล้วก็อยากให้แกมีความสุข จะกินอะไรก็ไม่กล้ากินแพง จะซื้ออะไรใส่ก็ไม่กล้าซื้อใส่แพง จะให้นั่งชั้น ธุรกิจเพื่อที่จะเดินทางไกลๆ แล้วก็สะดวกสบาย ก็ไม่เอา รู้อย่างเดียวว่าแพง แล้วเงินก็เก็บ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 ตลอด แล้วยามที่ตัวเองป่วย ก็ลูก หลานก็มาดูน้อยมาก แต่พอตัวเองหายดีขึ้น ก็เก็บเก็บเก็บอีก พอเงินเยอะอยู่ในบัญชี ก็ถอนมาแล้วเรียกลูกมารับ เรียกหลานมารับ แล้ว ช่วงระหว่างนี้หลานแกก็มีลูก เสื้อผ้าอะไรก็มาให้แม่ย่าซัก มีอะไรก็เรียกแม่ย่าให้ไปช่วยดูหลานให้ วรุตาดูแล้วก็รู้สึกแบบมันแปลกๆมาก คือมันจะแปลกคนอื่นวรุตาไม่สนใจ แต่แม่ย่านี่คือแปลกมาก แปลกตรงที่ว่าเธอคิดอะไรของเธออยู่ ทำไมบั้นปลายชีวิตของเธอเอง ทำไมเธอถึงไม่หาความสุขใส่ตัว เงินเหลือให้ลูกวรุตาไม่ได้ว่าอะไรนะคะ นั่นคือเหลือแล้ว แต่อย่างน้อยก่อนที่จะเหลือไปหาลูก หาความสุขใส่ตัวก่อนได้ไหมคะ คือส่วนหนึ่งมาทำให้กับตัวเอง บั้นปลายชีวิตแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้นานขนาดไหน เราหาความสุขหน่อยไหม อยากกินอะไร ก็ไปกินได้ไหมอะ อยากซื้อเสื้อตัวเนี้ยมันสวยมันโดนใจมันแพงหน่อย แต่เราก็ยังมีเงินเหลือที่พอจะซื้อได้ มีเงินเหลือที่เราจะหาความสุขให้กับตัวเราเองได้ ไม่ใช่ว่าซื้อเสื้อตัวนี้อดไปทั้งเดือนอย่างนั้นวรุตาก็คงจะไม่ยินดี แต่ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วกินแล้ว อะไรแล้วก็ยังมีเงินเหลือที่จะแบ่งปันให้ลูก ทำไปเถอะค่ะ ในความคิดของวรุตานะคะ ทำไปเถอะ เพราะว่า เราไม่ได้ทำให้ตัวเราเดือดร้อน เราทำให้ตัวเองได้มีความสุข แล้วก็ตอบแทนกับร่างกายของเราที่เขายังคง มีสุขภาพที่ดีให้กับเรา ตอบแทนกับจิตวิญญาณของเราเองที่ยังคงให้เราได้ มีความสุขกับบั้นปลายชีวิต แล้วก็ส่วนเรื่องของเงินเหลือ ให้กับลูกหลานก็เป็นเรื่องธรรมดา มันเหลือแล้วไม่รู้ไปไหนของพ่อแม่ก็ต้องย่อมส่งไปหาลูกหาหลาน มันเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ก่อนที่จะส่งไปหาลูกหาหลาน ความสุขของตัวเองอยู่ตรงไหนคะ ความสุขที่ตัวเองต้อง ก็เรียกว่าประหยัดทุกวิถีทางเพื่อที่จะเหลือเงินก้อนโตๆเอาไปให้ลูก ทั้งที่ลูกหลานบางทีก็ไม่มีเวลามาหาแม่ย่าเลย เวลาแม่ย่าป่วยก็ไม่ค่อยมีใครมาหา เวลาแม่ย่ามีปัญหาก็ไม่ค่อยมีปัญหาแล้ว ตัวเองก็ยอม ตนีทุกอย่างเพื่อที่จะมีเงินเหลือให้กับลูกหลาน แบบนี้วรุตาก็คิดว่ามันเยอะไปไหมอะ มันเยอะไปไหมอะ เพราะว่าเงินก็เป็นเงินของแม่ย่า และเป็นเงินที่แม่ย่าทำงานมาด้วยของตัวเองเกือบทั้งชีวิต ฉะนั้นเมื่อถึงบั้นปลายชีวิตแล้วก็อยากจะให้แกได้มีความสุข ไม่อยากจะ ประหยัดมากจน ก็เรียกว่ายังไงอะ จนตัวเองหาความสุขใส่ตัวเองไม่ได้ เธอก็บอกว่าในทุกๆสัปดาห์นะคะ เธอก็จะมีเงิน เธอจะแบ่งเลยนะคะว่า1สัปดาห์เธอใช้เงินแค่นี้นะ เธอแบ่งอย่างนั้นเลยนะคะ เหมือนแบบ1สัปดาห์เธอใช้เงินประมาณ50ยูโรนะคะ ซื้อกินซื้ออยู่ซื้ออะไรพวกนี้ แล้วเธอก็จะใช้เงิน50ยูโรต่อเดือน เธอก็พยายามใช้ไม่หมดด้วยนะคะ เธอก็จะรู้ว่าเธอเงินเหลือโอ้ย สัปดาห์นี้ฉันเหลือ30ยูโร สัปดาห์นี้ฉันเหลือ40ยูโร โอ้โห วารุตาบอกโหแม่ย่าเธอ เอาสูตรของวารุตาไปใช้เหรือเนี่ย คือแกไม่ คือวารุตากับแม่ย่าต่างกันนะคะ ต่างกันตรงที่ว่า วรุตาต้องรู้จักการใช้เงิน เพราะว่าเราทั้งคู่กำลังที่จะไปสร้างครอบครัวใหม่ในสถานที่ บ้านเกิดเมืองนอนของวรุตา ฉะนั้นการที่เราไม่ประหยัดเงินเลย เราไม่รู้จักการใช้เงินเลย การสร้าง บ้านใหม่ หรือ การสร้างที่อยู่ใหม่ การปักฐานบั้นปลายชีวิตของเรา มันก็จะหนัก แต่ถ้าเกิดว่าเราประหยัดตอนนี้แล้วเราพยายามที่จะ ใช้ชีวิตแบบ เรียบง่าย ใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดา ในสภาพที่เราเป็นอยู่ เหมือนกับว่าเรารู้จักตัวของเราเอง รู้จักประมาณตน มันก็สามารถที่จะทำให้เรา คือไปต่อได้ทุกสถานการณ์ แต่สำหรับแม่ย่าแล้วยิ่งบั้นปลายชีวิตของเธอแบบนี้ วรุตาไม่อยากได้ยินคำแบบนี้ วันนี้ก็เลยมา ก็เรียกมาระบายนิดหนึ่งเนาะ ก็ไม่อยากให้แม่ย่าวรุตาก็ไม่อยากเห็น แล้วก็ไม่อยากให้เธอเป็นแบบนี้ อยากให้เธอได้มีความสุขกับ บั้นปลายชีวิตของเธออย่างแท้จริง อะไรที่ยังไม่เคยทาน ลอง อะไรที่ไม่เคยมี ลองซื้อมาหน่อยดีไหม อะไรที่ยังไม่เคยไป ลองสักหน่อยไหม อะไรอย่างเงี้ย คือชีวิตเรา มันสั้นลงไปทุกที เราไม่รู้ว่า มันจะจบลงที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร มันก็เลยคิดว่าอะไรที่อยู่ตรงหน้าอะไรที่เราพอจะทำได้อะไรที่เราพอจะ ให้กับตัวเองได้หรือว่าขอบคุณร่างกายเรานะ ขอบคุณที่เธอทำให้ฉันยังมีสุขภาพดี ขอบคุณจิตวิญญาณของฉัน ร่างกายนี้ก็อยากให้เธอใส่เสื้อสวยๆ เมื่อใส่สวยแล้วจิตใจกันฉันก็รู้สึกดี อะไรเงินฉันก็ยังมีเหลืออยู่เยอะ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน ฉันก็ไม่เดือดร้อน ลูกก็ไม่เดือดร้อน เพราะว่าไม่ได้ไปขอเงินใครมาซื้อ แล้วมาซื้อแล้วเสร็จแล้วฉันก็ยังมีเงินเหลือซื้ออาหารกินอีก นั่นคือสิ่งที่วรุตาปรารถนามากๆที่จะให้เธอทำ แต่เธอกลับตรงกันข้าม ตระหนี่ทุกเซนทุกสตางค์เพื่อที่จะให้มีเงินเหลือ เหลือเสร็จแล้วเอาส่งไปให้ลูก เสร็จแล้วลูกเวลาตัวเองป่วยก็ไม่ได้มาดูแลตัวเอง ก็เลยกลุ้มใจแทนค่ะ วันนี้วรุตากลุ้มใจก็เลยมาเล่ามาให้กับ เพื่อนๆฟังนะคะ ก็เป็นการระบายอารมณ์นิดนึงนะคะ คือเสียดาย เสียดาย เสียดาย ไม่อยากให้แม่ย่าทำแบบนี้ แล้วก็ไม่อยากให้แม่ย่า คืออยากให้แกมีความสุขง่ายๆนะคะ อยากให้แกมีความสุขในบั้นปลายชีวิตของแกก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงวารุตาก็แค่ก็ฟังแล้วก็ช็อกกับความคิดของแม่ย่าตอนนี้ค่ะ เราในฐานะที่เป็นลูกสะใภ้ก็ปรารถนาที่จะให้เธอมีความสุข ทุกช่วงเวลาที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เมื่อมีปัจจัยที่จะทำให้เธอมีความสุขได้ มีปัจจัยพร้อม ก็อยากจะให้เธอทำ แต่เมื่อเธอไม่ทำก็มันก็ขึ้นอยู่กับ การ วินิจพิจารณาของแม่ย่าเองค่ะ แต่ใจของวรุศักดิ์ก็ยังย้ำอยู่นะคะว่าอยากให้เธอได้ใช้เงินของเธอที่มีหาความสุขให้กับตัวเองค่ะ ที่เหลือค่อยให้ลูกแค่นี้ละค่ะ นี่คือความปรารถนาของวารุตาค่ะ ก็ เมื่อมีความปรารถนาให้กับแม่ย่าวรุตาก็มีความปรารถนาให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เมื่อมีโอกาสหาความสุขให้กับตัวเองอย่าลืมนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องใช้เงินซื้อเยอะแยะมากมาย บางครั้งความสุขนั้นมันเป็นแค่ความสุขแต่เพียงเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เราได้มีความสุขโดยใช้เงินเพียงแค่เล็กน้อยความสุขนั้นก็อาจจะเหลือล้นให้กับทุกๆท่านแล้วค่ะ วันนี้วารุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปของวารุตาในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย